สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บรายการโจ้ป๋าพาไปนะครับ วันนี้ผมกับป๋าวิชัยอีกเช่นเคยนะครับ เรามาเจอกันในบรรยากาศที่ ริมทะเลนะฮะแล้วก็กับแฟนคลับที่ คอมเมนต์เรามานะครับ ว่าอยากให้ผมกับป๋า กินปลาหมึกให้ดูจากที่ดูครั้งแรกนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับป๋า
โอ้เนี่ยพิเศษเลย ปลาหมึกคาโกะ
โอ
ดูดิ้
อุ้ยป๋าฮะมัน
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ป๋าคาโกะคากิเหมือนกันไหม
ไม่ใช่
คากิคืออะไร
คากิขาหมู
ขาหมูแล้วก็อะไรฮะ
ขาหมู อันเนี้ยปลาหมึกสาย นี่ โมเป็นปลาหมึกเสาเนี่ย
เป็นอย่างปะ
มันมาเป็นสาย
อื
นี่
มมาเล่นมุกเนาะ <laughs>
เออเนี่ย มันต้องกินกับ แตงกวา
แตงกวา
เออ แล้วก็ นี่
อะไรฮะ
มะลิ
มะละโอ้ยหนูมาลายมุกแท้เนาะ
โอ้ย เราก็มีผักเลย
ครับ
นี่ผักหอมเปรย์บ้านเฮา
ครับผม
นี่ก็ผัก
ผักสลัดใช่ไหมฮะป๋า
<laughs> ผักสลัดแล้วก็นี่ผักชีญี่ปุ่นผักชีญี่ปุ่นเนี่ย
ป๋าครับป๋า
นะ
ผักชีลาว
โอ้นี่บ่โอ้
ผักชีลาว
กระสั้นกันนี่ผักที่ให้แล้วเอ้
ถูกแล
อ
ว
อันนี้หอมสะระเน
เออ
อืม
ก็ถูกแล้วไง
อืม แล้วก็นี่หอม หอมเป้งหอมแบงโอ้ย
ครับโอ้ยแต่แต่แต่ละผักนี่คือแบบ
ขากเลย น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ปลาคือแบบกินกับแบบอาหารแบบนี้คือแบบเข้ากันเลยเป็นปะ
ครับ นี่เลย ครับนี่เบิ้งน้ำจิ้มเขาเด้อ
ครับ
นี่ โอ้สูตรพิเศษ
โอ
ของสูตรพิเศษของเจนุย
้ ยายนุ้ยจัดมาให้
จัดมาให้โอ้เน่เน่เน่น้ำลายไหล
อืม
สุดยอดสุดยอด
ไอ้
เอาเลย
ไหนๆพูดแล้วก็
เอาเลย
นะ
เอานี่เลยจัดสักขาสักขาหนึ่งกัน
อะไรนะฮะ
ตัดเลยขา
ผมขออนุญาตปลาก่อนนะ
อนุญาตเออถูกแล้ว
<laughs> เนื้อปลา
อ่า
อ่ะ
อ่า อืมมัน
พี่น้องครับ เบิ่งเด้อ โอ้ยเบิ่งน้ำจิ้ม สีแดงๆเนาะปลาเนาะ
นี่สุดๆเลยเออขาใหญ่ขาใหญ่ขาใหญ่ นี่ เนี่ย เดี๋ยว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  พี่น้องครับ ว่าเป็นธรรมดานะครับนี่ปลาหมึกข้าโกะขาใหญ่
คาโกะคากิเหมือนกันไหมป๋า
อืม
คากิคืออะไร
ขาหมู
แต่นี่คือคาโกะ สุดยอด เนื้อกรอบมาก
อืม
เนื้อกรอบมาก
อืม
อันนี้ปลาหมึกมาเลด
ปลาหมึกสาย
กับมาเลดไง
อืมอืมอ๋ออืมอืม
มาเลดมาเลด ผมเอาภาษาปากีสมาด้วยนะมาเลดมาเลด
อืมอืมอืม
โอ้
เป็นนี่ไหม อืม
ครับ
มึงเนี่ย มึงดูโจ้ อืม นี่ โอ้โหสุดนี่
ปลาหมึกสายจริงๆนี่สาย
สุดยอดเลย นี่มีสายนะเอา
คนละสายป่ะ
สายเดียวกันนะอืมเอาอันนี้มาสาย
อืม อ่าครับ
อืม
ผมขออนุญาตกินสายนี้นะ
อืม
ขออนุญาต
อ๋อ อันนี้สายใต้ใช่ไหมเนาะอนุญาตอันนี้สายอะไรเนี่ยสายใต้
<laughs> สายใต้เดี๋ยวที่ไปยังสายใต้
อืมสายใต้
ไปพัทลุงป่ะ
เนี่ย
ไปหาไป
อืม
อืม <laughs> อืม
เอาละ อันนี้ป้าเขากินสายเหนือ
ไปเหนือจะบอกว่าไปเชียงรายเด้อ
<laughs> บนไปจังไร
เอ้าพี่หม่ำแล้วไปเหรอเนี่ย
โอ้ยป้าไปเชียงใหม่
ไปหาใครเชียงใหม่
ไปใกล้ๆพี่หม่ำล่ะ
<laughs>
อืม
อืม
โอ้มึงเนี่ย โอ้ย
เบิ้งพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะแต่ผมบอกตรงนะ
อืม อืมอืม
ไอเนี้ย ไอคาโกเนี่ย
อืม
เนื้อมันจะแบบ กรอบเลย เหมือนเรากิน ไอพวกข้าวเกรียบอะไรเงี้ยป๋า
อืมอืม
ฟังเสียงเคี้ยวนะครับพี่น้อง ฟังยังยำพี่น้องโอ้ยอย่าให้บอกอะไรฟังเด้อฟังเด้อเบิ้งเนี่ย
อืม
อืม ป๋าขออนุญาตเอามาเละ
มาละ
อืม
อืม โอ้ยสุดยอดเลย บรรยากาศ
อืม
บรรยากาศกับไห่เลย
ครับ
มือนี่มันนั่งอยู่ริมทะเลกินอาหารทะเลมันเนี่ยเขาโอ้ยขาเนี่ยเดี๋ยววะ ตัดเลยตัดเลยมึง อืม
อืม
นี่
ทาโกของจริง
ของจริงเลยโอ้ย ต้องหา อืม พูดอ่ะ
เบิ้งยัง
โอ้ย เนี่ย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 
อืม
เออต้องให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้น ทำตาเหลือกก็เอิญ
เป็นยังฮะ
ทำไง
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 เลี้ยเล็บหลุดบ่
โอ้ยดูเล็บ
ดูเล็บคือยัง
จนเล็บหลุด
มันแสบไรดูไรจนเล็บหลุดอืม
ดูร้ายจนเล็บมันแบบไร เล็บหลุด พี่อิดมาพี่อิดมา
อืม
นี่ขาวจั่วเลย ผู้ใดมาขาวๆนี่นี่นี่สุดยอด
ฮึ
ปลาหมึกทาโกะ
<laughs> เดี๋ยว
ตัดออกมาแล้วมันจะขาว
ครับ
แต่แต่ว่าตัดมันจะมีสีคำๆจังหน่อย โอ้โห
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย ป๊าดคือแซ่บไปเนี่ย
ป้าป้า
อ่ะ
จะเอากิน
อืม
ผมขออนุญาตกินผักชีญี่ปุ่นก่อน
โอ้ ผักชีลาว โอ้โห
<laughs>
เบรกยังอะยังยังแห้งเลยเนาะ
อืมอืม โอเค
กำลังสิ กำลังสิทรง เบรกจืดเลย
<laughs>
เนี่ย
อืมครับ
อืมอืม
เป็นไงฮะ
โอ้โหแซ่บ
ผมบอกตรงเลยเนื้อกรอบแห้ง บอกเคยกินปลาหมึกแบบนี้ครับป่ะ
นั่น
อืม
พี่น้องต้องตัดออกมาอืมนี่มันออกมา
ครับ อืม ตัวนี้ตัวนี้
นี่มันจะเห็นเนื้อขาวมาเนี่ยเห็นปะ
ให้เราลงเนี่ย ครับ
เนื้อขาว
แต่จริงๆข้างในมันกรอบแห้ง
กรอบอืมเห็นปะ
ครับ
ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้อุ้ยหลุด
อืม
นี่ จุ่มลงไป อืม โอ้ยเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
เป็นไง เป็นไง
กำลัง แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ
เอาผมกินน้ำเด้อ ปลาหมึกมาซาพี่น้อง ปลาหมึกสาย โอ้ย
เดี๋ยวรับก็เท่าไหร่ กำลังหยำอยู่
อืม
ตามเรือแตงกวา
แตงกวา
อืมเอาแล้วแล้ว
แล้วก็มะลิ
มาละอืม
อืม
เรียนแล้วเรียนแล้ว
เรื่องระบอดเป็นอีกก็ได้บ่มีหยัง
เรียนแล้ว อืมอืม
ผู้ชมบ่เบื่อดอกโอ้กันเฮากินหาย
อืม
อืม
พี่น้อง เนี่ย กินปลาหมึกเนี่ย มันแซ่บสุดๆเลย เพราะว่ามันสิ มันมีความนุ่ม
ครับ กรอบมีเบิด
กรอบ
นั่น
รสชาติของมันเนี่ย
อืม
มีคนทักมาหลายเลยว่าโอ้โหป๋า
ครับ
กินปลาหมึกกับพี่โจมันนั่นโอ้ก็เป็นแต่แซ่บแท้ เนี่ย
กินให้เบิ่งอีก
กินปลาหมึกอีก
กินให้เบิ่งอีก
เปลี่ยนจากปลาหมึกสาย
เป็น
ปลาหมึกข้าโกะ
ปลาหมึกไทย
อืมวันนี้
อืมสุดยอดเชื่อ
ก็ก็ นี่ก็แซ่บอยู่
โอ้
อืม
น้ำจิ้มกับเผ็ดๆแบบบ้านเฮาเนาะซีฟู้ดแบบมันมันมันเข้ากันนะ
อืมเป็นแบบว่า
โอ้ย ฟังเสียง
ติด ติดใจปลาหมึกเนี่ยมันขาไงไหม
จุด อันไหน
ปลาหมึกเนี่ยโอ้สีก็ได้เนี่ยสีก็ได้โอ้โห
อีกแล้วเนี่ย
ว้าย บ่ต้องตัดแล้วกรรไกรบ่ต้องสนใจมันแล้ว
เอาจริงเลย
เอาทีเลยบานบาน ตัดลงไปเลยนี่
อืมปะ
แบบนี้
ปะ
ต้องเอาแบบนี้
แถว
อืม
อืม
อืม อืม ได้รสชาติ
เสียงยำ
อืม
ปลาเอามาเละซะหน่อย
อืม ละ
มาละ <laughs> เล่นแล้วบ่ เล่นอีกได้บ่
แล้วอ่า
อืม ปลาหมึกไทยกับแซ่บโอ้ยพี่น้องเอ้ย ให้เบิ้งนี่ให้เบิ้งนี่ บ่ต่างกันเลยนี่
นะ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน น้ำจิ้มกับปลาแดงใจไปพี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องครับ
บรรยากาศมื้อนี้ เราไปกินอยู่ริมทะเลเรามีต้นมะพร้าวมะพร้าว
อืม อืม
สวยงาม โอ้นี่ไหม น้องโน้ตน้องโน้ตจมปวดจมปวดลงไป อ๋อเลยทอ ปล่อยแม่เอ้ยมาขาเนี่ยขายังขึ้นใหญ่คักแท้ เขาเอิ้นหยังมันบ่นี่ขามันบ่วะ
อืม อืม
ขาคือหยังบ่นี่
หนวด
นวดบ่
แต่มันเป็นหนวดปลาหมึกไงไง
เฮ้ย เรามันอ๋อนึกว่ามันขาขึ้นใหญ่เลย
อืม
โอ้ย ก็จุ่ม
อ๋อเมื่อกี้มันจะแถบ <laughs> อืม
อืม
พี่น้องครับแต่ต้องกินกับผักที่มันแบบนี้เนาะ
อืม
พวกแตงกวาพวกแบบนี่ผักมันมันจะเข้ากัน สุดยอด อ่า
อืม
เป็นยังปะคือบ่บอก
เต็มปาก
ฮะ
เต็มปากเต็มคำ
เป็นปะ โอ้เต็มปากเลยนะ
<laughs> อืม
อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม อาจจะมีทั้งภาษาปากีสแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษา
มีภาษากลางด้วย
ภาษากลางภาษากลางพูดว่าอะไรครับป่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเหรอผมไม่ผมไม่รู้ครึ่งนะป่ะ
อืมชื่ออะไร
ขอนแก่นร้อยเอ็ด
อ๋อ
<laughs> ป๋าเป็นลูกครึ่งปะ
แน่น
ลูกครึ่งยัง
น้องบัว
วัวกับยัง
น้องบัวครับ อืมบุรีรัมย์
<laughs> บุรีรัมย์ โอ้ บอกเลยว่าสุดยอด
โอ้ยนี่แม่ตอนซ่อน
อืม
อ่าเดี๋ยว
อืม
เปิดตรงนี้
พี่น้องครับ ปลาผมขออนุญาตเด้อผมขออยากกินปลาหมึกบ่ตรงเวลา
อืม
ปลาหมึกสาย
อืม
งานบ่ตรงเวลา ผมเป็นโค้ชฟุตบอลนะป๋านี่ใส่เสื้อทีมชาติมาด้วยนะเพราะอะไรเพราะอะไร
อืม อืม เพราะอะไร
เพราะอะไรทำไมผมใส่เสื้อทีมชาติมา
เพราะเป็นโค้ช
โอ้ ถูกแล้ว พี่น้อง
เพราะอะไรป๋าถึงไม่ใส่ เสื้อทีมชาติมา
ทำไมป๋าไม่ใส่มา
เพราะว่าป๋าไม่เป็นโค้ช <laughs> ใส่บ่ใส่บ่
ได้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 
อืม
ไปไปเหล่งกับป้าหมาสมปองเด้อ
อืมเออ พระอาจารย์เนี่ย เนี่ย
พระอาจารย์ request มาว่า
อืม ไปจัด จังมือ
ใช่ สบายเพ่งสบายเพ่ง
เอาเพ่น
ก็มองให้
เขาไม่ว่าเขาจะไปจัดอยู่ไส
ครับ อืม จิ้มนะ
ได้กินของแซ่บๆไปคิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะโอ้
แม่งครับ
ยมากินน้ำกัน ก็ถือแซ่บ พี่น้องเอ้ยเนี่ย
หนวดคักหนวดเนี่ยหนวดโพดหนวดว่า
มันแน่ หนวดว่าว่า สามยกแล้วสี่ยกแล้วยังบ่มันหมดอยู่หนวดนี่
เป็นไง
<laughs> มันเออ
อืม
หนวดใหญ่ครับนี่แน่
อืม มันก็แซ่บเนาะป่าเนาะ
แซ่บแล้วไงเออ
มันกรอบดีนะ อืมมันไม่ไหวเด่น
อืม
คนฟังเสียงหย่ำปั๊บ น้ำจิ้มก่อนเนาะ เข้ากับ พี่น้องครับ ขออนุญาตนะ
การกินเนี่ยเขาต้อง ฟังรสชาติมันนำ กินไปแล้ว ว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
ยำเคี่ยวมันแหลกๆมันสิละลายแล้วมันจะมีรสชาติ
เห็นปะ
ในการกินแม่น อันนี้ก็มีกัน มาเลยเอาอีกแล้ว
อืม มาละ
<laughs> ไม่รส ไม่มีรสขม
อืม มันก็จะเข้ากับเนาะเข้ากับเข้ากัน
อืม
สุดยอด บอกเลย
ปูบังผักเนาะ ซ่อน
อืม
นี่แล้วแนวซ่อนกัด
เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บเข้ากันคักคันว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องเผ็ดเนาะป่าเนาะกินกับซีฟู้ดแบบนี้เนาะ
แม่น กินเป็นน้ำไห่ไปน้ำ น้ำตาไหล <laughs>
<laughs> ตาเหลือกปะ
เออคำไง
ตาเหลือกเพราะยัง
คำไง
แซ่บ
น้ำตาไหลเพราะมันเผ็ด
<laughs>
<laughs> นี่แหละมันค่อยได้รสชาติ
เอ้
ในการกิน
ยสุดยอดสุดยอด
ต้องมีรสจี๊ดรส ลึกๆ
ครับ โอ้พี่น้อง สุดยอดดีๆต้องลองชิมนะครับปลาหมึกสายครับ เอ่อ
ปลาหมึกทาโกะ
ปลาหมึกคาโกะ
อืม
อืม
เนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดดีๆแล้วกับพี่น้องครับเอ่อ รายการโจ้ป๋าพาไปนะฮะนี่ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเนาะมาเข้ามาเข้ามาชมแล้วก็ฝาก
ครับ คอมเมนต์
ฝากทุกท่านนะคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมกับป๋า
อืม
ป๋าของผมเนี่ย ไปทำอะไรบ้างไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ที่ไหนอืม
อันนี้เรามากินปลาหมึกใช่ไหมป๋า
อืม
เราจะไปหลายๆที่ที่ท่านคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมกับป๋าไปไหนบ้าง
อืม
สนามบอล
เออ
ไป สนามบาสสนามตะกร้อหรือว่าไป
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาลงห้วย
ลงห้วย ลงทะเล
โดดแม่น้ำเจ้าพระยาโดดไหม
โดด
ก็โดดดิถ้าถ้าถ้าแฟนคลับอยากให้เราไปใช่ไหม
โดด อืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้น ฝากด้วยนะครับป๋าป๋าฝากเลยฮะ
ฝากช่อง โจ้ป๋าพาไป
ครับ
อย่าลืมซับตะไคร้
ครับ
ซับคา
สับมันคนละอย่างสับตะไคร้
เออเอาล่ะ กดถือใจ
ครับ
ซับตะไคร้กดกระดิ่ง
ครับ
เพื่อเขามีรายการอย่างขึ้นมามันติดปิ้งมาหาเลย
ครับ
พี่น้องก็สิบ่พลาดในคลิปต่างๆที่เฮาเฮ็ดมา
ครับ ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับโจ้ป๋าพาไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเราเจอกันอีกเทคหน้านะครับสวัสดีคร
ครับ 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 สัวัสดีครับ
บ